สวัสดีครับ จากบริษัท ดี เอ็ม ที เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ครับจะพามาดูหน้างานหมู่บ้าน The City ราชพฤกษ์จรัญสิบสามนะครับ หน้างานนี้ครับได้รับการว่าจ้างต่อเติมงานห้องอเนกประสงค์ข้างบ้าน ซึ่งเป็นงานห้องอเนกประสงค์สำหรับการเลี้ยงลูกเลยนะครับทำห้องนี้ครับไว้สำหรับแยกโซนไว้เลี้ยงลูกโดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของสีเนี่ยสำคัญมากๆ สีภายในนะครับเป็นสีเกรดชิววันดูลคีน เอ พลัส นะครับ เพราะสีตัวนี้นะครับมีคุณสมบัติเหมาะสำหรับการเลี้ยงลูกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้ห้องแบบนี้ครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ แต่อันดับแรกครับเดี๋ยวผมให้ดูภาพรวมภายนอกก่อนดีกว่านะครับ ด้วยความที่ว่าหน้างานตรงนี้นะครับที่ลูกค้าให้เรามาต่อเติมเนี่ยเป็นงานห้องอเนกประสงค์ที่อยู่ติดกับถนนเมนของโครงการเห็นไหมหลังคานะครับลูกค้าเลือกรับเป็นหลังคาไซส์ L นะครับเหล็กเทิร์นสองชั้นแบบนี้เพื่อที่จะให้เกิดความสวยงามด้วยนะครับถ้าใครอยากได้งานสวยงามประมาณนี้นะครับก็เลือกรับเป็นเหล็กแบบนี้ก็ได้แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องความสวยงามก็เป็นเหล็กชั้นเดียวก็ได้นะครับมีปัญหานะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนงานห้องอเนกประสงค์ที่ต่อเติมนะครับเต็มข้างบ้านประมาณนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครสนใจอยู่นะติดต่อมาได้นะครับแล้วก็รายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านในนะครับว่าหลังนี้จะเป็นไงกันบ้างเริ่มด้วยอันดับแรกกันนะก็คือเรื่องของงานฐานรากครับฐานรากหลังนี้นะครับลูกค้าลงเป็นไมโครพายทั้งหมดหกต้นนะยาวทั้งหมดเลยคุณเห็นไหมเนี่ยที่ต่อเติมเนี่ยตั้งแต่ตรงเนี้ยยาวไปสุดตรงนู้นเลยนะจะเป็นเสาเข็มไมโครพายทั้งหมดนะครับเราก็ทำ footing ทำคานเหล็กพื้นนะครับแล้วก็ปรับพื้นเทพื้นขึ้นมาครับแล้วก็ส่วนแรกนะก่อนจะเข้าไปตรงนี้เป็นเรื่องของงานประตูกระจกนะประตูกระจกเนี้ยของเราพิเศษอย่างหนึ่งก็คือไม่ว่าคุณอยากได้ประตูกระจกขนาดไหนก็ตามนะคุณสามารถบอกเราได้เลยนะครับเพราะว่างานประตูกระจกงานอลูมิเนียมของเราเนี่ยจะตัดตามไซส์หน้างานจริงแน่นอนครับว่าถ้าคุณต่อเติมกับเรานะครับได้ประตูได้หน้าต่างของใหม่ทั้งหมดแน่นอนนะครับเรื่องของสีก็จะเป็นสีขาวสีดำอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเลือกได้กระจกก็สามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับไปครับเดี๋ยวพาไปดูข้างในนะครับเห็นไหมครับตั้งแต่จุดนี้นะที่ผมเข้ามาเนี่ยนะครับจนถึงสุดนู่นอ่ะจะเป็นส่วนที่ต่อเติมนะครับลงไปเสาเข็มไมโครพายทั้งหมดอย่างที่ผมบอกไปน่าจะลงสักประมาณหกต้นได้นะครับถ้าใครกำลังต่อเติมงานที่ติดกับตัวบ้านนะแนะนำเลยเป็นเสาเข็มไมโครพายเนี่ยดีที่สุดเพราะว่าระยะการยุบตัวทรุดตัวจะน้อยมากคุณเห็นไหมเนี่ย เป็นในส่วนของ หน้าต่างเดิมตัวบ้านนะนู่นก็หน้าต่างเดิมตัวบ้านเพราะฉะนั้นนะส่วนที่เราก่อใหม่มันจะมีระยะนี้นะครับมาถึงโค้งตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ลงเสาเข็มไมโครพายถ้ามันทรุดตัวมันจะเห็นข้อเปรียบเทียบได้เลยเพราะว่าผนังตัวบ้านเดิมกับผนังตัวบ้านใหม่เนี่ยมันจะแยกออกจากกันนะครับถ้าใครต่อเติมแบบนี้นะผมแนะนำเลยว่าลงทุนหน่อยลงไปเสาเข็มไมโครพายเนี่ยดีที่สุดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของหน้าต่างที่เราทำใหม่เหมือนกันเห็นไหมเหมือนกับประตูตรงเมื่อกี้เลยนะครับสนใจต่อเติมนะครับและอยากได้ของใหม่ใหม่ๆทั้งหมดเลยติดต่อเรามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับเราสั่งสดใหม่เหมือนฟาร์มเฮาส์เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับ มาครับเดี๋ยวมาเข้าเรื่องสำคัญเลยดีกว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าหน้างานนี้นะครับเป็นงานที่ลูกค้าทำขึ้นมาเพื่อไว้สำหรับเลี้ยงลูกนะครับสีคุณเห็นไหม สว่างใสมากเลยนะครับสีน่ารักมากเหมาะสำหรับการเลี้ยงเด็กมากสีชมพูทั้งหมดเลยและที่สำคัญนะสีชมพูตัวนี้นะครับเป็นเกรดชิววันดูลาคีน เอ พลัส นะเหมาะสำหรับการเลี้ยงลูกมากๆนะครับเรื่องสีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็สำคัญเหมือนกันเพราะบางทีมันมีอาจจะมีเรื่องส่วนผสมต่างๆที่เป็นตัวสีอะไรประมาณนี้อาจจะส่งผลกับเด็กได้นะครับเพราะฉะนั้นการเลือกสีสำหรับการใช้งานประเภทไหนอะไรประมาณนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับงั้นฝากไว้ด้วยนะเรื่องงานหลังคาตรงนี้มีร่องพอดีเดี๋ยวให้ดู หลังนี้นะครับเลือกรับเป็นหลังคาเมทัลชีท พี ยู นะหลังคาเมทัลชีท พี ยู เนี่ยก็จะดีอย่างนึงก็คือเรื่องฉนวนเนี่ยจะหนานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเสียงเรื่องความร้อนเนี่ยดีมากๆพร้อมกับเรามีเรื่องของงานฝ้าด้วยนะตัวฝ้าเนี่ยก็จะเป็นคนละชั้นกับตัวหลังคาระหว่างชั้นหลังคากับเรื่องของตัวฝ้าเนี่ยก็จะเป็นช่องอากาศที่จะสามารถทำให้ถ่ายเทอากาศได้นะครับอากาศตรงนี้จะเปรียบเสมือนเป็นช่องฉนวนอีกทีนึงนะครับเหมือนกับแก้วเยติอย่างเงี้ยที่เขามีเหล็กสองชั้นใช่ไหมแล้วก็มีอากาศตรงกลางนะครับตรงนี้ก็จะทำให้มันสามารถเก็บความเย็นได้ดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับเรื่องของไฟส่องสว่างก็มีทั้งหมดประมาณหกชุดนะครับก็สว่างเพียงพอแน่นอนครับโอเคครับสำหรับหน้างานห้องอเนกประสงค์หลังนี้ก็จะมีประมาณนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับสำหรับงานห้องอเนกประสงค์เพราะว่าเป็นห้องอเนกประสงค์แหละถูกถูกไหมคุณจะทำอะไรต่อยอดยังไงก็ได้อยากได้ option อะไรเพิ่มก็สามารถบอกได้เหมือนกันแต่ว่าหลังนี้ลูกค้าต้องการเพียงเท่านี้เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครสนใจห้องอเนกประสงค์นะครับไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงลูกแบบนี้หรือเป็นห้องอเนกประสงค์ห้องทำงานเนี่ยสามารถบอกได้เลยเรามีผลงานมากมายหลายอย่างมากๆขอให้คุณบอกเท่านั้นเองนะครับเราจะส่งรูปภาพให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับเดี๋ยวใครอยากรู้รายละเอียดแบบเจาะลึกครับเดี๋ยวตามไปดูคลิปเต็มวันศุกร์กันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับถ้าใครสนใจต่อเติมนะครับสามารถติดต่อมาได้นะครับที่บริษัท DMT Construction and Building นะครับเรารับบริการงานต่อเติมทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นงานห้องครัวโซนกลางห้องอเนกประสงค์โฮมออฟฟิศกั้นห้องขยายห้องครับหรืองานก็ตามที่เป็นงานต่อเติมทำได้หมดเลยขอให้คุณบอกเท่านั้นเองเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างๆนะครับรายละเอียดสามารถ search ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยทุกแพลตฟอร์มจะมีรูปภาพหน้างานต่างๆของเราทั้งที่เสร็จแล้วหรือยังไม่เสร็จเผื่อหน้างานเนี่ยนะครับตรงกับหมู่บ้านคุณพอดีคุณได้ดูเป็นตัวอย่างก็ได้สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ Let's go.